สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกนะครับ สบายดีพี่น้องชาวลาว จุมเรียบซัวพี่น้องชาวเขมรมิงกาลาบาพี่น้องชาวเมียนมานะครับ ขอความสงบกลับมาสู่ประเทศโดยเร็ววันนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรตินะครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์แรม 14 ค่ำเดือน 5 ปีฉลูนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่จิ้นสายวายกันอีกสักคู่หนึ่งนะครับ ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักนะครับ <coughs> วันนี้จะเป็นคู่ของคุณมิว ศุภศิษฎ์ จงชีวีวัฒน์นะฮะและคุณกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงษ์นะฮะ เรามาดู ความเป็นคู่จิ้น หรือจะเป็นคู่จริงของทั้งสองท่านนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู ประวัติความเป็นมากันของทั้งสองท่านกันสักนิดหนึ่งนะครับ <coughs> เริ่มที่คุณมิว ศุภศิษฎ์ จงชีวีวัฒน์นะครับ เจ้าของส่วนสูง 183 เซนติเมตรนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2534 ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นดารานักแสดงนักร้องนายแบบนะครับ แจ้งเกิดจากซีรีส์เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆนะฮะ เข้าสู่วงการจากการถ่ายแบบโฆษณาแล้วก็เล่น MV นะครับ หนังสั้นด้วยนะฮะ มีความโดดเด่นหลายๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตานะครับ เสียงร้องนะครับ <coughs> และที่สำคัญเนี่ย เรื่องความรู้ความสามารถและด้านการศึกษาเนี่ยค่อนข้างเด่นเลยนะฮะ เพราะว่า คุณมิวนั้นเคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับระดับมัธยมนะฮะจบปริญญาตรีที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ <coughs> ขออภัยฮะเกษตรศาสตร์นะครับ ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะฮะ จบปริญญาโทคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับ ปริญญาเอกคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์ <coughs> ขออภัยนะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นว่าที่ด็อกเตอร์ในปัจจุบันนะครับ ได้รับฉายาพระเอกล้านวิวนะครับ เพราะว่าปล่อยบทเพลงเพลงแรกนะครับ ในนามของศิลปินซิงเกิล Season of You นะครับ เมื่อปี 2556โทษนะ 2563 ใน YouTube นะครับ โดยมียอดวิว 1 ล้านวิวนะครับ โดยใช้เวลาเพียง 45 ชั่วโมงเท่านั้นเองฮะ ถูกจับเป็นคู่จิ้นกับคุณกลัฟ คณาวุฒิในปัจจุบันนะครับ มาดูส่วนของคุณกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงษ์นะฮะ เจ้าของสูง 185 เซนติเมตรนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2540 ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นดารานักแสดงนักร้องนะครับ แจ้งเกิดจากซีรีส์เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆนะฮะช่วยเช่นเดียวกันนะครับโดยคู่กับคุณ มิว ศุภศิษฎ์นี่แหละฮะเริ่มต้นจาก การแสดงละครนะครับเลือดมังกรทางช่อง 3 HD นะครับแล้วเข้าสู่วงการจากการชักนำของ เบิร์มแฟมิลี่นะครับผลงานชิ้นแรกคือเป็นนายแบบ ไก่ทอด KFC นะครับของผู้พันซันเดอร์นะฮะมีผลงานสร้างปรากฏการณ์พิเศษเช่นเดียวกับ คู่จิ้นนะครับโทษนะจับคู่กับคุณวอลวรรณรัตน์นะครับปล่อย MV จากค่าย GMM Grammy เมื่อ 2563 เนี่ยนะครับใช้เวลาเพียง 1 วันนะฮะ24 ชั่วโมงสามารถทำยอดวิวได้ 1 ล้านวิวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณกลัฟนั้นเคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับแล้วก็จบการศึกษานะครับระดับปริญญาตรีที่คณะครุศาสตร์วิศวกรรมนะครับโทษนะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ เรามาดูพื้นดวงชะตาของทั้งสองท่านกันนะครับเริ่มที่คุณมิว ศุภศิษฎ์ จงชีวีวัฒน์นะครับเกิดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2534 ตรงกับวันพฤหัสขึ้น 8 ค่ำเดือน 4 ปีมะเมียนะฮะอายุปัจจุบันคือ 30 ปี 1 เดือนกับ 19 วันนะครับ อายุ 31 ปีนะครับลักษณะวันที่เกิดนั้นเป็นคนวันพฤหัสเนี่ยรอบรู้ชอบการศึกษานะครับรักความถูกต้องมีคุณธรรมและศีลธรรมนะครับกตัญญูซื่อสัตย์สุจริตขี้เกรงใจรักในศักดิ์ศรี เป็นผู้ใหญ่กับตัวนะครับเดือนเกิดมีดาวพุธกุมเป็นคนพูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนะครับนักคิดนักวางแผนได้รู้เร็วปรับตัวดีนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเองนะครับมีพรสวรรค์ด้านการพูดนะครับวิถีชีวิตนั้นต้องต่อสู้นะครับและชอบความท้าทายด้วยครับว่าอัตตาไปกระทบทาสากระดุมพระไปกระทบทาสาด้วยเช่นกันนะครับเป็นคนขยันทำมาหากินเก่งนะครับด้วยทาสีนั้นมีหมาอุดแล้วก็ลาภะนั้นเป็น11ราชาโชคโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับเพราะดาวเสาร์มี16โสรสมหามงคลแล้วก็ทาสีมีหมาอุดนะครับแล้วก็ลาภะนั้นมี11ราชาโชคด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะความเป็นศิลปินนั้นดาวศุกร์ไปกระทบเคหังในอังควิชานะครับมั่นคงมากนะครับและเป็นเดชในทางทักษาแล้วก็ดาวศุกร์นั้นเป็นหมาอุดด้วยนะครับ มาดูความรักและความเป็นคู่กันนะครับเรื่องความรักดาวศุกร์นั้นไปกระทบวีนะไปกระทบอุบาทนะครับอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับมีรักมักผิดหวังนะฮะ ครอบครัวนะพันธุมรณะนะครับไปกระทบมรณะไปกระทบทาสาในอังควิชาเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรมั่นคงคู่นะครับจุดที่เป็นลาภะนั้นไปกระทบ มี11ราชาโชคหมายถึงความรุ่มร้อนนะครับแต่ว่าก็ส่งเสริมกันดีนะครับไปกระทบพระยังโภคานั้นก็จะได้คู่มีทรัพย์นะครับในเรื่องของคู่ครองปัตตนินั้นไปกระทบโภคาไปกระทบโภคสมบัติเนี่ยอันนี้มีทรัพย์แน่นะครับแล้วก็ไปกระทบลาภะฐาน11เนี่ยได้คนที่ค้ำจุนนะครับแต่ว่า11ราชาโชคนั้นไปกระทบอุตสาหะด้วยก็หมายความว่ามีอุปสรรคบ้างนะครับมีความรุ่มร้อนอยู่ในความเป็นคู่ครองนะครับ มาดูในส่วนของคุณกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒน์พงศ์นะฮะเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2540 นะครับตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำเดือนอ้ายนะครับเดือน 1 ปีฉลูนะฮะอายุปัจจุบันคือ 23 ปี 4 เดือนกับ 7 วันนะครับอายุย่าง 24 ปีนะฮะ ลักษณะวันที่เกิดนั้นเป็นคนเกิดวันพฤหัสนะฮะเป็นคนรอบรู้ชอบการศึกษานะครับและคล้ายๆคุณมิวเลยนะครับเหมือนกันเลยนะฮะเดือนเกิดนั้นเป็นดาวอาทิตย์กุมหมายความว่า เป็นคนรักความก้าวหน้ามีเป้าหมายในชีวิตมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจนะครับชอบการบังคับบัญชาใจคอกว้างขวางชอบช่วยเหลือชอบทำอะไรใหม่ๆ character เป็นผู้นำนะครับใช้ได้วิถีชีวิตนั้นในวัยเด็กต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับแล้วก็ลุมผ้าเป็นกระทบมรณะนะครับแล้วก็ตะลุไปกระทาสีด้วยนะครับแล้วมีราหูเกาะนะฮะ เป็นคนขยันทำมากินเก่งนะครับด้วยอัตตาไปกระทบลาภะแล้วก็ตนุไปกระทบทาสีนะครับโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับเพราะว่าภายภาคหน้านั้นจะเป็นเจ้าของธุรกิจแน่นะครับหรืออาจทำงานประจำเนี่ยก็ต้องมีตำแหน่งที่มั่นคงแหละนะครับเพราะว่าสุภาพนั้นมี11ราชาโชค แล้วก็กัมมะนั้นมี14จักรพรรดินะครับแล้วก็ดาวศุกร์มีหมาอุดแล้วก็ทาสานั้น16โสรสมหามงคลนะครับมาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่กันนะครับความรักดาวศุกร์นั้นไปกระทบอริไปกระทบภายะมีรักไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ไปกระทบหินะนาวังมีความพลัดพรากอยู่ในนั้นความเป็นครอบครัวบรรทุนั้นไปกระทบปัจฉิมามีความผันผวนนะครับกัมมะสิทธิโชคเคห่างนั้นก็พอแก้ไขได้นะฮะปัตตนีคู่ครองนะครับความมั่นคงคู่นะครับลาภะนั้นไปกระทบหมาบาทอันนี้ไม่ค่อยดีครับเพราะนั่นจะเสียหายแล้วก็ไปกระทบสักกะในพระวิชาด้วยต้องมีการตัดสินใจในเรื่องของครอบครัวบางอย่างนะครับแล้วก็ปัตตนีคู่ครองนั้นไปกระทบทานังได้คู่มีทรัพย์นะครับแล้วก็ไปกระทบ16มหามงคล16โสรสมหามงคลเนี่ยอาจจะมีทรัพย์แน่แต่ว่าข้อเสียคือไปกระทบมหาโจรและที่สำคัญเนี่ยเป็นกาลกินีในพื้นดวงนะครับปัตตนิเนี่ยอันนี้มีปัญหานะครับไม่ควรจะอยู่เป็นทางการหรือไม่จดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะครับในดวงชะตาแบบนี้ มาดูสมพงษ์คู่กันนะครับ มิวเกิดวันพฤหัสนะครับคุณกลัฟก็เกิดวันพฤหัสเนี่ยอันเนี้ยนิสัยคล้ายกันนะครับเหมือนกันเลยใช้ได้นะครับเคมีตรงกันเดือนเกิดนะครับคุณมิววันเป็นดาวพุธกุมนะฮะส่วนคุณกลัฟมีดาวอาทิตย์กุมก็หมายความว่าเป็นคู่คิดครับส่งเสริมกันดีมากความรักของทั้งสองท่านนะฮะค่อนข้างจะมีความเสียหายทั้งสองคนนะครับแต่ถ้าเป็นสายวายเนี่ยพอเบาลงนะฮะครอบครัวนั้นไม่สมบูรณ์ทั้งสองคนนะครับแล้วก็คู่ครองนั้น คุณมิวค่อนข้างจะได้คู่มีทรัพย์นะส่วนคุณกลัฟนั้นได้คู่มีทรัพย์ก็จริงแต่ว่าเสียหายหลายจุด และอย่างที่บอกว่าเป็นการและกินดวงเนี่ยไม่ควรจะเป็นทางการนะครับในดวงชะตานะครับมาดูในปีจรกันนะครับในดวงชะตาของคุณมิวนะครับช่วงอายุ 30 ย่าง 31 ปีนี้ราวๆสักกุมภา64 ถึงกุมภาพันธ์65นะโดดเด่นเรื่องความรักนะครับอาจมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตโดยไม่ตั้งใจนะครับเพราะปัตตานีเป็นสีแล้วมี11สอนนะฮะในดวงชะตาของคุณกลัฟนั้นช่วงอายุ 23 ถึง 24 เน้นเราธันวา63 ถึงธันวา64 นั้น จะต้องระวังในเรื่องของความเป็นคู่ครองนะครับหากคุยกันไม่เข้าใจเนี่ยถึงขั้นเลิกลานะครับเพราะว่าปัตตนินั้นเป็นกาลกินีในปีจรนะฮะ พอจะสรุปเรื่องราวและขมวดปมนะครับความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองท่านดังนี้นะครับ วันและเดือนนั้นถือว่าเข้ากันได้ดีนะครับเคมีตรงกันนะครับความเป็นคู่ของทั้งสองคนเนี่ยคุณมิวถือว่าดีนะครับพอไปได้ส่วนคุณกลัฟเนี่ยค่อนข้างเสียหายนะครับ หากทั้งสองท่านนะครับคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆไม่เป็นทางการก็จะส่งเสริมและทำให้มีชื่อเสียงในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะครับและในดวงชะตาของทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะที่ต้องระวังในการคบหาดูใจกันนะครับ จะต้องผ่านช่วงเวลาประมาณนะครับต้องให้เกินนะฮะให้เกินกลางปี 2565 ไปให้ได้นะครับทุกอย่างก็จะลงเอยด้วยดีนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านนะฮะแล้วก็ให้ทั้งสองท่านเนี่ยผ่านวันเวลาดังกล่าวไปให้ได้นะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจ การลงทุนเพื่อร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีแล้วก็เรียนรู้มาเกิดทุกศาสตร์ตัวดวงชะตาของผู้คนในทุกวันจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ2ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับ3ก็คือลายเซ็นถ้ามีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือ4ก็คือรูปใบหน้าและ5คือโบรศัพท์ที่ท่านใช้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 081-1599996 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ID Line นะครับค่าบูชาครูก็ประมาณ500 บาทต่อ1ดวงชะตา1ดวงชะตานะครับเวลาก็ประมาณสัก9 นาฬิกาถึง21 น.ของทุกวันนะครับถ้าจดไม่ทันนะครับดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ และหากท่านผู้ชมนะครับที่สนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้แล้วเนี่ยให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงนะครับตามชื่อดารานะครับที่ท่านชอบนะฮะมีมากกว่า100คลิปที่ผมได้โพสต์ไว้นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ